สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมีการทดลองสนุกๆมาให้เรียนดูด้วยนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นกันนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นนะคะนักเรียนหยิบหนังสือมาเลยค่ะหยิบแล้วนะคะเปิดไปที่หน้าห้าสิบเก้านักเรียนเตรียมสีไม้ด้วยนะคะสำหรับไว้ระบายสีดินสอยางลบเตรียมให้พร้อมค่ะอ่าเรียนดูอุปกรณ์วันนี้ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยครูขอแนะนำก่อนเลยอันนี้คือคืออะไรคะพอหนูรู้จักไหมคะอันนี้เรียกว่าบีเกอร์นะคะบีเกอร์ ใช้สำหรับใส่น้ำสีอันนี้คือสีผสมอาหารสีแดงอ่ะอันนี้คือสีที่ครูผสมแล้วนะคะอันต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าต้น ต้นผักกระสังนะคะซึ่งเราจะใช้ในการทดลองในวันนี้นะคะอ่ะขั้นตอนแรกเลยเนี่ยดูก่อน อ่ะดูก่อนนะคะ ดูในมือครูเนี่ยอ่า นักเรียนสังเกตผักกระสังต้นนี้นะคะดูลำต้นของเขาดูใบของเขาดูรากของเขานะคะว่ามีสีอะไรและนักเรียนก็นำไปวาดในหน้าที่ห้าสิบเก้าช่องแรกนะคะมีสองช่องเห็นไหมคะวาดช่องแรกว่าก่อนการทดลองเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรนะคะแล้วเมื่อเราทดลองโดยการนำเอาต้นผักกระสังไปจุ่มในน้ำสีจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมวาดนะคะดูสังเกตให้ดีสังเกตก่อนสังเกตไปเลยค่ะ สังเกตเสร็จแล้วต่อไปดูขั้นตอนต่อไป ผสมสีลงไปในบีกเกอร์ ผสมเสร็จแล้วเอาต้นผักกระสังที่เรียนสังเกตตะกี้เนี่ยเอามาแช่น้ำมาแช่น้ำนะคะแช่น้ำสีเพื่อจะสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะครูแช่ไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็มีเดี๋ยวอีกสักพักเราจะกลับมาดูผลทดลองนะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้ผลยังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวจะกลับมาดูใหม่นะคะทีนี้ครูมีของแถมมาให้ครูมีของแถมมาให้เรียนดูนะคะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเรียน เขาเรียกว่าผักกาดขาวตอนนี้ผักกาดขาวมันมีสีอะไรคะเรียนตอนนี้จะมีสีขาวแล้วก็สีเขียวอ่อนๆใช่ไหมคะเดี๋ยวครูจะนำไปแช่น้ำสีให้เรียนดูแล้วจะดูผลตอนหลังเหมือนกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ครูแช่สีเขียวกับสีแดงให้เรียนดูแล้วนะคะ เนี่ยสังเกตเห็นไหมคะว่าสีแดงเป็นยังไงคะที่แช่น้ำสีสีแดงจากตอนแรกเป็นสีอะไรคะเรียน สีขาวสังเกตที่ใบของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่สีเขียวยังไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวอีกสักพักเราจะมาดูผลกันใหม่ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรามาดูผลการทดลองเรานะคะที่ที่เราแช่ผักกระสังไว้ในน้ำสีสีแดงนะคะ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนักเรียนดูนะคะ ก่อนทดลองใบของเขาเป็นอย่างนี้ไหมคะ ดูซิอ่าใบของเขาเป็นอย่างนี้ไหมคะ ดูที่ลำต้นลำต้นเขาทำไม ดูซิ ดูลำต้นดูรากเขาเห็นไหมคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมนักเรียนอ่าวาดลงไปเลยนะคะวาดแล้วระบายสีด้วยนะคะอ่าดูลำต้นไหนชัดๆอีก ดูลำต้นไหนชัดๆอีกอ่าอันนี้เรียนสังเกตใบดูขอบขอบใบของเขาสิคะ ดูขอบขอบใบ เป็นสีอะไรคะ อ่า เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ อ่าทีนี้ดูดูต้นผักกาดที่ครูบอกเรียนไว้นะคะ เห็นไหม เป็นสีอะไรคะ จากตอนแรกสีอะไรคะเรียน จากตอนแรกสี เห็นไหมคะ สีขาวอย่างนี้นะคะ พอแช่ไว้ เป็นไงคะ ผลเป็นไงคะ อ่า สีแดง เห็นไหมคะ
เป็นไงกันบ้างคะ ดูวิดีโอการทดลองเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำที่บ้านได้นะคะ โดยใช้ สีผสมอาหารนะคะ ใช้ทำได้ใช้ใช้ผักกาดขาวได้นะคะ แต่เวลานักเรียนทำสมมตินักเรียนอยากทำเนี่ยทำเองได้ แต่ต้องระวังอย่าให้สีเลอะเสื้อผ้านะคะสำหรับภาระงานวันนี้นะคะ นักเรียนต้องทำการบันทึกในหน้าที่ห้าสิบเก้าเห็นไหมคะมีอยู่สองช่อง ช่องแรก การแช่น้ำสีแดงกับหลังแช่น้ำสีแดง ก่อนแช่น้ำสีแดงก็นักเรียนสังเกตดูสิคะว่าต้นก่อนจะแช่สีแดงเนี่ยมันต้นเป็นยังไง สีใสไหมใบสีอะไรนะคะ ส่วนช่องที่สองก็ดูจากที่ในการในคลิปการทดลองนะคะ ดูซิว่า เราแช่แล้วเนี่ยสีของต้นไม้เปลี่ยนไหมใบเปลี่ยนไหมนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยตอบคำถามด้วยนะคะ อ่าแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบเก้าเสร็จแล้ว เปิดไปหน้าหกสิบสี่นักเรียนทำด้วยนะคะ ตั้งใจทำกันนะคะ สู้ๆค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ